สวัสดีครับ คลิปที่แล้วเราพบกับ King of Perfume Creed Aventus ไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับ King Slayer นะครับ อันนี้เป็น nishane hacivat ครับ น้ำหอม Niche Brand จากตุรกี เริ่มต้นด้วย packaging เลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างมีความเห็นว่าเขาค่อนข้างให้ความใส่ใจมากกว่า Aventus กล่องเกิ่งมีดูมีคุณภาพนะครับ แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดมากกว่า รายละเอียดของตัวขวดนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ดูแท้ปลอม ฝาสเปรย์จุกสเปรย์แบบนี้ก็สามารถแบ่งออกไปใช้ในเวลาจะพกพาไปเติมเนี่ยได้ง่ายกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะไม่ต้องเติมเพราะว่า performance ของเขาเนี่ยค่อนข้างโหดเลยทีเดียว พูดถึงกลิ่นนะครับ ตัวนี้ได้ความเป็นสับปะรดจ๋าเลย แล้วก็มีโอ๊กมอส มีไม้ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็กลิ่น performance เนี่ยดีงามมากๆครับ ทนและกระจายมาก แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ย ก็จะไม่ได้เรื่องของความละมุนครับ จะเป็นแบบว่าโฉงชางเลย แต่ว่ามันก็ถ้าดมจ่อๆก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันโฉงชางไป แต่ถ้าดมในอากาศเนี่ยก็ค่อนข้างหอมดี ถ้าต้องเลือกนะครับ ถ้าอยากได้ละมุนไป Aventus แต่อยากได้ประสิทธิภาพโหดๆหอมๆ ต้อง Hacivat ละครับ